สวัสดีครับผมปีปานาอาโปเมปีน้องครับผม มาพบกับผมน้องเดียวบ้านรถช่วยแล้วครับ วันนี้มารีวิวกันเตปั๊ม ผมจะพาไปลงครับวีออสต้องบันทึกซ้ำกันสีดำไปไปกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องกาดเข้มขัดก่อนครับผม รถคันนี้ สวยมากครับ ไม่ได้เว้ยเลย รถเพิ่งได้มาไม่นานที่ครับผม เจ้าของเดิมเป็นหัวหน้าธนาคารกสิกรไทยครับผมรถนครศรีธรรมราชบ้านเราครับผม รถนิ่มครับยางนิ่ม เหมือนไม่เลยรถ ไม่เคยต่ำซี่ไม่เคยเฉียดไม่เคยชนครับผม ดูอัตราการเคครับผม ถ้าเคยหาวีออสตัวประหยัดมันอยู่ไม่ผิดหวังครับราคาโบโบ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ เปิดราคาสามสิบสี่ครับผม คนประวัติดีฟรีดาวครับผม ออกขึ้น หนึ่งบาท หนึ่งบาทก็โวครับ จัดได้ตุกไฟเน้นครับผม ผมรับจัดตุกไฟเน้นครับผม ออกได้ ออกได้ทุกอาชีพครับ เจ้าส่วนทำงานรับจ้าง ประกอบกิจการของตัวเอง ค่ายน้ำค่ายน้ำต้มไรโอได้เม็ดครับผม ปรึกษาได้ครับอยากมีรถช่วยช่วย ไหวครับไหวใจอัน กันนี้ผมก็แนะนำเลยไม่ผิดหวังกันนี้กับ รถวิ่งน้อยอย่างเร่งครับผม รถคิดว่าเจ้าของดูแลอย่างดีเลย เล่งไงว่า โล <laughs> เล่งไงว่าโลเบาโลเจ้าเล็กเล็กเล็ก เกไม่ให้ขึ้นเลยรถ ตึงขึ้นก็คือไม่ให้เล่นในรถไม่ให้กินนุ่มในรถเลยเลือดเจือ ผมคุยกับแกแกเป็นคนรักรถม้าครับ แต่ว่าไม่ความว่าพอถึงช่วง ระยะเวลาหนึงเออแกก็ค่าย ไปเอาเจ็ดตีหนังกับผมเห็นว่า สาเหตุแกก็ยังเสียดาย แต่ว่ารถเหมือนว่านี่ครับนะเพราะว่าก็คือ ปีลึกไปลึกไปก็คือราคาจะตกไปเรื่อย ครับครับ อัตราเร่งก็คือป้านเลยครับผม รีวิวกันเพียงเท่านี้ก่อนครับผมวันนี้คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนที่ติดตามครับผม วันนี้มาพบกับรถปั๊มครับอยู่ที่ปั๊มปตทวันนี้ มาผมจะพาเล่รถรถรีวิว วีออส ปีสองพันสิบสามครับผม คันนี้สดๆจริงๆเลยครับผมไม่ไม่ มาเล่หน้าเครื่องกันก่อน ยังเจมเลยครับผมเพิ่งล้างมาเลย มันวับเลย รถไม่เคยเฉียดไม่เคยชนกับผมหน้าเดิมๆเลย ครับ เล่เครื่อง เดิมๆเลยครับผมรถ ไม่เคยเฉียดไม่เคยชน มาเลยครับผมผมพาเล่ รบกัน รบกันอย่างสวยครับผม หล่อเดิมๆคนเล่รบกันกันก้อนเลยครับผม มาเล่ ว่าตายครับผม อ่า เดิมๆเลยครับผม รถไม่เคยเจ็ดไม่เคยจนเลย ผมก็ไม่อยากเลยเป็นนะ <laughs> แต่ผมการันตีบอกว่ารถรถรถคันนี้ เป็นรถเจ้าของ หัวหน้าธนาคารกสิกรไทยครับผม มาผมเปิดให้จบภายใน ภายในเลยความสวยครับผม คอนโซล เบาะไรไม่จำเลยครับผมเบาะ คอนโซล ไม่มีรอยขีดข่วน เหมือนรถโออ้าง เล่ต้น อ่าตีหนังต้นตะต้นลังครับผม ยังเนียบเลยครับผม ช่วยวันนี้ก็รถไม่นะแน่นอนครับผม ผมการันตี มา ผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดู ไป สตาร์ทเครื่องให้เลยครับผม มาเลยไหม มาเลยข้างในกันครับผม ไม่เก๋เก้าหมื่นหกพัน ห้าสิบเก้าโลครับผม วิ่งหน่อยสุดๆเลยครับผมคันนี้ เอาได้